สิ่งที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ข้างหน้านี้ไม่ใช่กลุ่มคนที่มีลัทธิใหม่ หรือว่าศาสนาใหม่ แต่เขากำลังใช้วิธีการนี้ในการต่อต้านและสู้โควิด
อ๋อสูดหายใจเหรอ
เข้าทางปากก็ได้นะ
วิธีนี้ดีมากครับสุดยอดครับ โอ้ เรากำลังใช้น้ำสมุนไพรสุดยอดเลยนะครับ หลังจากดมกลิ่นเสร็จแล้วเราก็จะดื่มกัน เราต้องดูแลตัวเองครับ แดดออกเดี๋ยวไปตากแดดกันนะครับ โอ้หน้าผ่องกันเลยอ่ะ หน้าผ่องเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้จะดีมากน่ารักเยอะ เห็นอย่างชัดเลยอ่ะ
น้ำสมุนไพร เพื่อสุขภาพ เฮ้ย ใจ